สวัสดีครับ พบกับหมอพิเชษฐ์เรื่องราวดีๆทางสุขภาพ การแพทย์ แผนไทย การแพทย์แผนปัจจุบัน เรื่องของสมุนไพร แล้วก็เรื่องราวที่ดูแลสุขภาพของเรา สิ่งสำคัญตอนเรียนแพทย์แผนปัจจุบันอันหนึ่งก็คือเราต้องเรียนรู้จัก ร่างกายของมนุษย์ทั้งในส่วนที่ปกติ และในส่วนที่ผิดปกติ จะทำให้เราเข้าใจความปกติ และมาเข้าใจความปกติ เมื่อการทำงานเหล่านี้อวัยวะเหล่านี้หน้าที่ต่างๆเหล่านี้ผิดปกติไปเนี่ยก็จะแสดงอาการหรืออาการแสดงของโรคออกมา แล้วแพทย์ก็สามารถที่จะบอกได้ว่าอาการอาการแสดงของโรคนั้นนะมันเกี่ยวพันกับความผิดปกติของอวัยวะส่วนใด แล้วก็ อวัยวะส่วนนั้นมีความผิดปกติ หรือมีพยาธิสภาพอย่างไร มีกลไกการเกิดพยาธิสภาพที่ผิดปกติอย่างไร การเรียนเรื่องของร่างกายของคนเราในทางการแพทย์แผนปัจจุบันก็จะประกอบไปด้วยร่างกายหรือ body แล้วก็จิตใจหรือ mind มองในทางชีววิทยาก็จะเริ่มต้นจากเซลล์ เซลล์คือหน่วยที่เล็กที่สุดประกอบกันเป็นเนื้อเยื่อหรือทิชชู แล้วจากเนื้อเยื่อก็จะประกอบเป็นอวัยวะหรือออร์แกน และจากอวัยวะก็มาทำหน้าที่ร่วมกันเชื่อมโยงกันเกิดเป็นระบบอวัยวะหรือ organ system แล้วจากระบบอวัยวะต่างๆก็มาประกอบกันจนเป็นร่างกายของคนเรา ถ้าลงลึกไปอีกในทางเคมีก็จะพบว่าเซลล์เนี่ยแบ่งย่อยออกไปได้อีกนะ เซลล์เนี่ยเกิดจากองค์ประกอบหรือส่วนประกอบของเซลล์มารวมกันเป็นส่วนประกอบของเซลล์ เพราะฉะนั้นเนี่ยเซลล์ก็ยังแบ่งแยกได้อีก แล้วก็พบว่าในทางเคมีบอกว่าเซลล์ส่วนประกอบต่างๆของเซลล์เนี่ยมันมาจากโมเลกุลนะ โมเลกุลคืออะไร โมเลกุลก็คือการจับตัวกันของธาตุแต่ละธาตุจับกัน แล้วมันเป็นโมเลกุลที่เรียกว่าเป็นมหาโมเลกุลครับ เป็นโมเลกุลขนาดใหญ่ เป็นโมเลกุลที่เจอในสิ่งมีชีวิตที่เรียกว่าไบโอโมเลกุลหรือชีวโมเลกุลนั่นเองมันชีวโมเลกุลก็จะประกอบไปด้วยโมเลกุลนะเล็กๆมาต่อกันจนเกิดเป็นโมเลกุลใหญ่จนเกิดเป็นองค์ประกอบต่างๆของเซลล์ขึ้นมา